แต่ว่างัวตัวนี้มันออกฝาแฝดครับ ตอนนี้ก็น้ำเกลือก็ไหลดีไหลเอง นี่เหตุผลก็ที่ให้นี่ งัวตัวนี้นะครับนะประมาณตัวที่2หรือ3นี่แหละ สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับช่องลุงสีฟาร์มงัวนะครับเนาะ มื้อนี้ผมสิมา ให้แคลเซียม หรือว่า น้ำเกลือนะครับเนาะ นี่เป็น โซเดียมหรือยังอย่างนี่แหละโอเคครับเบิ่งนะ ผมก็บ่รู้กัน ประมาณ400มิลลิลิตรนะครับเนาะ อันนี้ก็ โอเคครับผมก็สิ ไปให้เลยครับตอนนี้ครับไปเบิ่งครับก็เฮ็ดแนวซอยผมนะครับเพราะว่าผมเฮ็ดคนเดียวถ้าที่ไทยเบิ่งก็ เดี๋ยวบ่มีมือจับก็ต้องหาแนวมามัดไว้นะครับเนาะ ผมก็สิแทงเลยครับ เบิ่งเอานะครับผมแทงไหนเนาะ โอเคครับผมแทงละ หลังจากที่แทงแล้วเนาะ เราก็รอมันคราวหนึ่ง รอมันคราวหนึ่ง ให้น้ำเกลือมันเดิน นี่ก็ ให้น้ำแคลเซียมหรือ น้ำเกลือนะครับให้มันเดินก่อนให้มันไหลก่อนเราก็เช็คเบิ่งว่า มันไหลบ่ มันก็ไหลอยู่ แต่ว่าเราต้องซอยมันขูดมันนำ ขูดให้น้ำเกลือมันลงมาข้างล่าง ต้อง ขูดให้น้ำเกลือมันไหลลงมาข้างล่าง บ่ให้มันย้อน คืนนะครับนะ แต่ว่าถ้าให้อยู่เนี่ยหม้องนี้ มันยาก เพราะว่า ผมอยู่ข้างนอก ตอนนี้ก็น้ำเกลือก็ไหลดีไหลเอง บ่ต้องใช้มือขูดนะครับเนาะ มันกำลังซึมลงมาข้างล่าง ฮอดดีแล้ว ตอนนี้ถือว่าน้ำเกลือมันแล่นดี นี่เหตุผลก็ที่ให้นี่ ว่าตัวนี้นะครับนะ ออกลูกแล้วครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ลูกตัวที่ประมาณตัวที่2หรือ3นี่แหละแต่ว่า งัวตัวนี้มันออก ฝาแฝดครับออกงัวแฝด เพื่อเขาสิเซฟงัวบ่ให้มัน ล้มนะครับเนาะ บ่ให้มันเมื่อย หลังจากมันคลอดแล้วนะ ต้องเซฟ เฮาต้องเซฟบ่ให้มันล้ม ถ้าล้มแล้วมันเอาคืนยากก็บ่เอาคืนยากนี่ หมายความว่า ถ้ามันไปล้มอยู่ในหม่องรีดนมนี่ เฮาสิเอาออกมาจากหม่องรีดนมนั่นยาก ใช้เวลา เพราะว่าหม่องเขารีดนมน่ะมันแคบ แล้วรถก็เข้าไปบ่ถึงนะครับเนาะ เฮาก็เลยกันไว้ดีกว่าแก้นะครับเนาะ ก็เลยต้องให้น้ำเกลือมัน แล้วก็หลังปกติน่ะ ถ้างัวเป็นงัวสาวน่ะ หลังจากออกลูกแล้วนี่ เขาก็สิให้นมเลย หลังจากออกลูกแล้วเขาก็ สมมุติมันออกเช้านี่ 6 โมงเช้านี่ เขารีดเที่ยง เขาก็เอาเข้ารีดเที่ยงเลย หรือมันออกประมาณ 9 โมง 10 โมงนี่ ก็เอาเข้ารีดเที่ยงได้ เพราะว่างัวสาวนี่ มันสิแข็งแรงกว่า แต่ว่าถ้าเป็นงัวลูกสอง ลูกสาม หรือฝาแฝดนี่ เขาก็สิบ่เอาเข้าไปรีดนม เขาก็สิให้มันพักผ่อน ให้น้ำเกลือ ให้กินอาหารพักผ่อนก่อนนะครับเนาะ ตอนนี้ก็น้ำเกลือก็เบิดแล้ว เบิดแล้ว เบิดแล้ว ใช่ละ ฮอดใช่ละ ไปเบิดแล้ว เอา มาแล้ว เบิดแล้ว ผมบ่ต้องเอามันลงอีกข้างล่างอีก อันนี้ก็ บางคนก็ว่าดี บางคนก็ว่าบ่ดีดอก ใช้มือขูดลงนี่ บีบลงมา เพราะว่าเขาว่ามันสิช้ำ ท่านว่า นี่นะครับเนาะ ผมบ่เฮ็ดให้มัน ที่ผมใช้มือบีบลงนี่ เพื่อบ่ให้นี่มันเข่ง เพราะถ้ามันเข่งนี่ น้ำเกลือนี่ น้ำแคลเซียมนี่ มันก็สิย้อนคืน มันก็สิออกอยู่นี่ ที่ว่าผมบ่เฮ็ด ผมเฮ็ดบ่ให้มันเข่งแล้ว มันก็สิบ่ย้อนออกจากหม่องนี้นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ขอหยุดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับเนาะ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ